สวัสดีค่ะ นะมื้อนี้ย่าจ๋าได้รับ <laughs> ของ บ่ฮู้ว่าทางบริษัทอีหยังส่งมาให้เดี๋ยวอ่านเบิ่งก่อน โอ้ที่ พวกย่าจ๋าซื้อไอ้ ลอตเตอรี่ค่ะ เพราะว่าลอตเตอรี่ไอ้ที่ซอยเหลือแบบ คันแม่นไอ้อยู่บ้านเฮาสิเอิ้นว่าเป็นมูลนิธิแม่นบ่ค่ะ เป็นมูลนิธิหรือแม่นเป็นไอ้นี่ย่าจ๋าก็บ่เข้าใจอยู่นี่เพราะว่าเขาเจ้าสิซอยเหลือสิเป็นเขาเอิ้นว่าลอตเตอรี่แหมจ้า อันเขาเจ้าสิหักเอาซุเดือนซุเดือนเดือนละ150สองคนพวกย่าจ๋าก็อัน300ละจ้าเพราะว่าไอ้ คันโชคดีเขาเจ้าก็ได้รางวัลใหญ่ไปหลาย คือกันกับลอตเตอรี่บ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องแต่ละเดือนเขาเจ้าก็มีของสมนาคุณมาให้นี่ว่าเขาเจ้าสิมีให้อีหยังโชคดีมาให้จ้าเล็กๆน้อยๆน้ำใจเนาะของเขาเจ้าแต่ว่าเขาเจ้ามีมาให้ทุกเดือนละจ้าเป็นของใช้ เป็นของใช้เบิ่งมื้อนี้ว่าเขาเจ้าสิได้หยังมาให้ นี่ก่อน นี่มันยังไม่นี่ นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยของใช้เล็กๆน้อยๆเขาเจ้าได้มาให้ โอ้ <laughs> เป็นของที่ปาดเค้กค่ะพี่น้อง <laughs> พอดีพอดียาจ๋าบ่มีอยู่ในบ้านพอดีค่ะของปาดเค้กว่าเฮ็ดเตอปะปะ ว่าเฮ็ดเตอ
Kakspade.
Kakspaden
Mm.
Kakspaden ว่าซั่นค่ะพี่น้อง
Kakespade.
เออ
Vi inga har.
แนวปาดเค้กโอ้ยสวยค่ะพี่น้องสวยเป็นสแตนเลสค่ะพี่น้อง สวยงาม เขาเจ้าก็ได้มา เบิ่งบัดนี้อยู่ในกล่องนี่มันหยังเด้อบัดนี้ ก็คือของใช้เล็กๆน้อยๆล่ะค่ะพี่น้องเขาเจ้าให้แบบเป็น ไว้เอาอันนี้เป็นอ๋ออันนี้เป็นส้อมค่ะ
Mm, knivar.
เออเป็นมีดค่ะ เป็นมีดปาดขนมปังค่ะ เป็นมีดปาดขนมจ้ะ นี่สี่เหลี่ยมจ้ะพี่น้อง เออ นี่เออเขาเจ้าก็ให้เคียงครัวเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าสิมีเคียงครัวมาให้ค่ะ พี่น้องนี่ อันนี้ได้สองอันแล้วเป็นจั่งซี้แล้วบัดนี้อยู่ในถุงนี้สิเป็นหยังบัดนี้มาเบิ่งนำกันอีก
Handdukar.
อืม เออ
Ja, du kan kasta gamla.
อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะ พี่น้องเป็นผ้าเช็ดตัวเป็นผ้าผืนน้อยกับผืนใหญ่กับผืนน้อยค่ะ สิเป็นคู่กันเป็นชุดกัน ค่ะพี่น้อง เออนี่เขาเจ้าให้มา นี่ค่ะ โอ้ผ้าเช็ดตัวกับผืนใหญ่เติบอยู่ค่ะพี่น้อง ห่ม เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะผ้าเช็ดตัวกับผ้าขนหนูน้อยเช็ดหน้าผืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเป็น คู่กัน
En stor, en liten, va?
เออ เออ
Bra.
เออ en stor en liten พ่อใหญ่เพิ่นว่าผืนหนึ่งน้อยผืนหนึ่งใหญ่แม่นบ่ว่าซั่น แม่นอยู่ค่ะพี่น้อง เด้โอ้ยมื้อนี้มีของเล็กๆน้อยๆ
Ja, vi kan kasta gamla.
จ้า เขาเจ้า ส่งมาให้เล็กๆน้อยๆน้ำใจของทาง
Det är fullt.
อัน
Fullt i skåpet.
ทางโครงการของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่เฮาก็ถือว่าช่วยเหลือเจือจุนกันล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าอันนี้เงินเขาเจ้าไปทางนี้ส่งไปทางอันศูนย์มะเร็งค่ะพี่น้อง ช่วยกัน ก็บ่แม่นแต่เฮาดอกผู้อื่นเพิ่นก็ช่วยคือกันเฮาก็เลยว่าเออเฮามาอยู่นำเพิ่นเพิ่นก็ว่าคันเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตานำเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดนิดๆหน่อยๆเฮาพอช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันไปคือว่านั่นล่ะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องก็มีก็จ๊ะจ๋าก็มา <laughs> โชว์มาเปิดของ ขวัญที่เขาเจ้าส่งมาให้เล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องนี่พอดีได้เนี่ยปาดเค้กบ่ทันมีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มีมีดนี่มีดรุ่นนี้ก็ดีอยู่ค่ะคมปาดขนมปังง่ายนี่รุ่นนี้จ้าพี่น้อง นี่แหละค่ะ ค่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาส้นน้ำยาจ๋าก็ฝากขอบคุณหลายๆเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยาจ๋าเพื่อได้มีเฮ็ดคลิปต่อๆไปมาให้เบิ่งนำแน่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอย่าเจ็บอย่าจนให้อยู่ดีมีแรง ความสุขก็ให้ได้ความไข้อย่าสิมีเด้อให้ปราศจากโรคภัยทุกสิ่งทุกอย่างเด้อค่ะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอบคุณค่ะ